เก่งจริงชิงค่าเทอมวันนี้ พบกับเด็กสาวจากสุพรรณบุรี อายุเพียง สิบหก ปี ที่ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
ตั้งแต่พ่อแม่เลิกกันก็หนูก็ลำบากมากค่ะแบบไม่มีใครจ่ายค่าไฟพวกหนูก็โดนตัดไฟอยู่เรื่อยๆ
ชีวิตที่ลำพังไร้เงาพ่อแม่ จนมองไม่เห็นอนาคตตัวเอง โอกาสเดียวที่เธอจะได้เรียนต่อ คือค่าเทอมที่เธอจะต้องคว้าไปให้ได้ วันนี้มาเป็นกำลังใจให้เธอทำสำเร็จกันครับ
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเก่งจริงชิงค่าเทอม
สวัสดีครับ เก่งจริงชิง
คุณพ่อคุณแม่ดูอยู่คุณครูดูอยู่นะครับหรือข้างบ้านรู้ว่าเด็กคนไหนเรียนเก่งก็มาชิงค่าเทอมกับเรานะครับผม
ใช่ครับ อ้าววันนี้ทั้งสามท่าน commentator ของเรานะครับ
<laughs>
Commentator ที่จะมาให้กำลังใจเด็กเก่งของเราในวันนี้ท่านแรกรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตและพัฒนาอย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์รัชชชมพูนิช ท่านที่สองนักแสดงหนุ่มมากฝีมือตัวพ่อของวงการ นิววงศกรปรมัตถากร และท่านสุดท้ายอาจารย์พิเศษและวิทยากรด้านการท่องเที่ยวชุมชนมัคคุเทศก์อาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ดรชัชยาคงสวัสดิ์เกียรติ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่นิวครับ
พี่พึ่งครับ เดี๋ยวมีเรื่องดีๆเล่าให้ฟังให้อาจารย์ช่วยเล่าหน่อยน้องเอ๋ยเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆขาวๆใส่แว่นจากนครปฐม
ใช่ครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
อืม
ติดต่อมาทางแขกรับเชิญของเรา commentator อยากจะขอเข้าไปดูแลอุปการะส่งเสียเพราะว่าชื่นชอบในความน่ารักในความกตัญญูแล้วก็ในความเก่งของน้องเอ๋ยคือไม่ใช่เฉพาะน้องเอ๋ยแต่เพียงเดียวนะฮะพาพี่สาวไปด้วยตอนนี้ย้ายโรงเรียนไปเรียนที่โรงเรียนสาธิตมสวปทุมวันครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับทั้งสองคนเลยครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งครับทราบว่าเป็นผู้กำกับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ฮะ โอ้โห ครับ โอ้โหปรบมือเลย
เราฟังแล้วเราดีใจด้วยเลยนะฮะ
เออ อ้าววันนี้วันนี้
ครับ
ก็ไม่ขี้เหร่เหมือนกัน
โอ้
อ่าเป็นน้องที่มาจากสุพรรณบุรี
ใช่ครับ
แม่ ชื่อว่าน้องเบียร์ไปดูภาพชีวิตของน้องเบียร์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกชออนแสงสุวรรณ อายุ สิบหก ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ กำลังจะขึ้นม ห้า ค่ะ อยู่โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา หก จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ บ้านหนูอยู่กันสองคนค่ะ มีพี่ชายหนึ่งคนแล้วก็หนูด้วยค่ะ พ่อแม่แยกทางกันค่ะ แยกไปมีครอบครัวใหม่ แล้วก็ไม่ได้ส่งหนูเรียนเลย พี่สาวหนูก็คนส่งค่ะก็ส่งหนูเรียนก็ให้วันละห้าสิบบาทมาโรงเรียนรวมถึงค่ารถด้วยก็ห้าร้อยบาทค่ะ ทุกครั้งเวลาวันหยุดพี่สาวหนูก็จะมาหาก็ซื้อกับข้าวซื้อของมาให้ซื้อแช่เก็บไว้ตั้งแต่พ่อแม่เลิกกันก็หนูก็ลำบากมากค่ะแบบไม่มีใครจ่ายค่าไฟพวกหนูก็โดนตัดไฟอยู่เรื่อยๆก็ไม่มีไฟใช้ในการเรียนแบบการทำการบ้านเนี้ยค่ะไม่มีก็ต้องทำงานที่โรงเรียนให้เสร็จก่อนแล้วก็กลับบ้านค่ะจุดเทียนอ่านหนังสือก็บ่อยอยู่บ่อยแบบบ่อย บ่อยมาก แล้วหนูก็ ก็อ่านได้ค่ะแต่ถ้าไม่โดนตัดไฟจะดีสุดสำหรับหนูนะ ก็บางครั้งน้ำค่าน้ำไม่จ่ายเขาจะตัดน้ำตัดไม่ปิดน้ำไม่ให้ใช้อะค่ะน้ำไม่ไหลก็ไม่ไม่รู้จะเอาน้ำที่ไหนหุงข้าวค่ะ หนูก็อยากมีชีวิตที่ดีแบบคนอื่นอะ ที่เขาแบบมีโอกาสในการเรียน แต่หนูแทบจะไม่มีเลยจริงมันตัดความฝันหนู แล้วหนูก็ไม่อยากโทษเขาหรอกหนูก็มีความฝันแบบอยากเป็นตำรวจเนี้ยหนูชอบกับ ชอบอะไรที่แบบเป็นกฎเนี้ยหนูชอบมากมันเป็นระเบียบ ตอนที่หนูอยู่กับพ่อแม่หนูก็คือรู้สึกว่าเมื่อเราไม่อดเลยไม่เคยอดไม่เคยอดอยากแบบเนี้ย แบบได้กินอะไรตลอดแบบขนมที่น่ากินเนี้ยก็ได้กิน แต่ตอนนี้แบบ เวลาหนูอยากกินอะไรแบบ มันบอกใครไม่ได้ ไม่ต้องแบบเก็บไว้ เพราะหนูกลัวเพื่อน ว่าอดอยากอะไรเงี้ย หนูไม่ชอบลองเลยอ่ะ มันอ่อนแอ พี่สาวหนูคนโตก็บอกว่า เขาจะเป็นคนที่อยู่ข้างหนูตลอดเขาบอกว่าเขาจะไม่ทิ้งแบบพ่อแม่หนู หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอยากทำอยากทำอะไรไม่ให้เขาเหนื่อยอะ อยากทำงานเป็น เงินห้าสิบบาทบางครั้งที่หนูเอามากินข้าวอะมันก็จะเลือใช่ไหมคะหนูก็จะเก็บ เก็บเก็บเก็บเวลาที่พี่หนูให้เงินช้าหรือว่าให้ประมาณสิบเอ็ดโมงเนี้ยหนูก็จะเอาเงินตู้ที่มีอยู่ไปซื้อของกินมากินก่อนค่ะ ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันแต่หนูก็รู้สึกว่าพี่หนูไม่ทิ้งหนู เขาโอนมาให้ทุกวันค่ะไม่ไม่เคยขาดมีจะถามว่ามีงานมีงานกิจกรรมอะไรไหมจะได้ให้เงินเพิ่มไปใช้ค่ะ มันหนักสำหรับพี่หนูมาคือแบบเขาก็มีครอบครัวเขาเหมือนกันน่ะลูกเขาอะค่ะมีสองคนเนี้ยอืมหนูแบบน้องน้องที่เกิดมาใหม่ก็ชื่อมารีก็แบบเข้าเรียน พี่หนูก็ไม่ให้หนูไม่ให้น้องเรียนก่อนให้น้องหยุดเรียนก่อนเอาเงินมาส่งพวกหนูก่อน ก็ส่งมาก่อนก็เพราะว่ามันเงินมัน มันไม่พอในการที่จะส่งพวกหนูอ่ะก็คือเขาก็เลยให้น้องเลิกเรียนก่อนแล้วค่อยมาส่งปีหน้า อืมหนูอีกรู้สึกว่าหนูเป็นภาระ พยายามหางานทำแต่พี่หนูก็เคยเปิดร้านกาแฟเงี้ยหนูก็ ทำหนูทำเป็นนะแต่ทีนี้มันแบบแถวข้างวัดเนี่ยเขาก็เปิดร้านกาแฟ หนูก็อยากไปทำครูเขาก็บอกอย่างเงี้ยแต่ว่า มันขาดอย่างเดียวคือรถไม่มีจักรยานสักคันบ้านหนูก็ไม่มีค่ะก็คือกว่าจะมานี่ก็ไกลนะคะจากบ้านมาเนี้ยประมาณยี่สิบโลค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะว่ามันไม่มีรถไม่มีจักรยานเลยมันเป็นงานเดียวที่หนูหาได้ เพราะว่าอายุหนูยังสิบหกปีอยู่เลยค่ะพอจะไปทำงานเซเว่นเขาก็รับประมาณสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยหนูก็อยากทำแล้วเพราะว่า อืมมันอยากได้เงินด้วยไม่อยากเป็นภาระพี่ด้วย ตอนเนี้ยพี่ชายหนูที่อยู่กับหนูตอนเนี้ยค่ะเขาก็เพิ่งจบปวสสองก็กำลังหางานอยู่แต่ว่ายังหาไม่ได้เขาบอกว่าจะส่งหนูก็จะเบาภาระพี่สาวคนโตแต่ยังหาไม่ได้เลยหนูก็เริ่มลังเลว่าจะเรียนจบไหมวะเนี่ย เครียด มันเครียดไปทุกอย่างเลยอะ บางครั้งหนูแบบอยากฆ่าตัวตาย นี่ผมว่ามันหนูเครียดมันเครียด แต่พอจะฆ่าตัวตายหนูบอกเอ้าที่พี่เราทำมามันไม่ได้ประโยชน์เลยหรออะไรเงี้ย หนูก็แบบพยายามแบบครูให้มาติวเงี้ยหนูต้องแบบ ต้องเก่งต้องทำให้ได้อย่างเดียว หนูก็มีกังวลบ้างแต่หนูแบบทำเพื่อพี่ หนูก็พยายามคิดว่าจะเอาไงดีอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยมารายรายการนี้ก่อน
เขาเคยปรึกษานะครับว่าเขาอาจจะไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายที่อาจจะไม่ได้เรียนต่อนะครับแต่ว่าเขาเป็นเด็กตั้งใจเรียนรายการนี้เป็นโอกาส ที่ทำให้เขาเนี่ยอาจจะมีเงินทุนในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นตามความตั้งใจของเขาครับ
สวัสดีครับน้องเบียร์
สวัสดีค่ะน้องเบียร์เชิญลูกเชิญเอาแนะนำตัวเองสักครั้งครับ
ตรงกลางเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกชอรแสงสุวรรณ อายุ สิบหก ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ มาจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา หก จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เมื่อกี้ลุงธงแอบเห็นหนูมีน้ำตา ไหลนิดหน่อยไม่ใช่คนเดียวหรอก พี่แชมป์กับลุงธงก็ไหลเหมือนกัน <laughs> นะแล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็ รับรู้ถึงความทุกข์นี้ได้
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่ที่จะช่วยมันผ่านพ้นได้คือ รอยยิ้ม
กำลังใจนะ
แล้วก็เออแล้วก็กำลังใจในตัวเราเนี่ยแหละข้ามข้ามพ้นมันไปให้ได้ ห้าหมื่นเยอะไหมลูก
เยอะค่ะ เยอะ เยอะมาก
เนาะ อาจารย์ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมครูศิริชัยสมประสงค์ครับครูโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหกครับผม เป็นคุณครูที่ปรึกษาของน้องเบียร์ครับ
อืม
ที่ตั้งใจจะมาเก่งจริงชิงค่าเทอมกับเรา อยากจะได้เงินบางส่วนไปจ่ายค่าไฟ
ใช่ค่ะจ่ายค่าไฟค่าน้ำ
แต่ตอนนี้ยังโดนตัดอยู่ใช่ไหมฮะหรือยังไง
โดนตัดอยู่ค่ะตอนนี้โดนตัดแล้ว
แล้วแล้ว
โดนตัดแล้วเหรอ
แล้วก็มาอาศัยอยู่บ้านเพื่อนนะคะที่มาเก่งเหมือนกันค่ะเก่งจริง
อ๋อ
ใช่อันนี้
อยู่บ้านเพื่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
เพื่อนชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อจูนค่ะที่มาก็หนูเนี่ย
อ๋อเหรอ เดี๋ยวจูนก็จะมาแข่งกับกับเราด้วยใช่ไหม
ใช่ก็อาศัยบ้านเขาอยู่
เอ อดีจังเลย
โอ้
โอ้ยอยากถามนะพี่พึ่งดูแล้วเป็นไง
ต้องบอกว่า มันจุกอะ
นะ
เราไม่เคยเราไม่เคย เห็น ในโมเมนต์ที่ที่หลายๆคนลำบากขนาดนี้ค่ะเราไม่ไม่เคยต้องจุดไฟจุดเทียนเดียวกับจุดเทียนอ่านหนังสือเราไม่เคยคือคือบ้านเราค่อนข้างที่จะอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยค่ะไอ้
อืม
อืม
โมเมนต์แบบนี้เราไม่เห็น
พศนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ใช่
เออ
ไม่ไม่ไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นแต่สิ่งหนึ่งอะค่ะที่เห็นจากน้องก็คือไม่ว่าน้องจะลำบากยังไงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่ได้เห็นจากน้องเสมอคือน้องมีรอยยิ้มคือน้องสู้มาเยอะแล้วอีกนิดเดียวค่ะแล้วก็พี่ขอให้น้องประสบความสำเร็จในสิ่งที่น้องตั้งใจนะคะ
อืมอืมพี่นิวครับเห็นภาพชีวิตน้องแล้วเป็นไงครับ
ผมแค่ไฟดับชั่วโมงเดียวผมก็อยู่ไม่ได้แล้วพี่
อืม
ยิ่งอากาศร้อนด้วยเนาะ
แล้วแล้ว ใช่ครับแล้วน้องแบบไม่มีไฟฟ้าใช้อะนะ ที่น้องเป็นแบบนี้นะครับมันมันไม่ใช่ความผิดของหนูนะลูกมัน มันเราเลือกเกิดไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเราเลือกที่จะเป็นได้นะครับแล้วก็บางที สิ่งเดียวที่หนูขาดอยู่อาจจะแค่โอกาสดีๆนะครับวันนี้หนูมีโอกาสแล้วนะลูกวันนี้หนูมีโอกาสแล้วแล้วก็ พี่อยากให้หนูใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดนะครับถึงแม้ว่าผลมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่อย่างน้อยเราก็ได้ลองแล้วนะ
ถ้าเราไม่ได้เห็น วี ที อาร์ ชีวิตของน้องเนี่ยเราก็จะไม่ทราบเลยนะว่าเขามีปัญหามีอุปสรรคในชีวิต อยู่มากมายขนาดนี้นะ ซึ่งมันก็ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องหนักหนาสาหัสพอสมควรนะสำหรับเด็ก ตัวเล็กๆคนหนึ่งนะสิบหกปีใช่ไหมลูก
ค่ะ
จงเชื่อมั่นในคุณความดีของตัวเอง แล้ว
อืม
เดินหน้าไปสู่อนาคตด้วยความมั่นใจนะครับอย่าท้อถอยจงแปลเปลี่ยนปัญหาอุปสรรคเหล่านี้เป็นพลังเพื่อเดินก้าวไปสู่ในอนาคตให้ได้อาจารย์ก็เชื่อเช่นเดียวกันนะครับว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสดีๆมาถึงน้องเดียแน่นอน
อืม เอาสู้ๆวันนี้
ครับ
เปลี่ยนช่องไปไหนไม่ได้แล้วล่ะครับเด็กน้อยจากจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้มาชิงค่าเทอมกับเราเดี๋ยวกลับมาครับเก่งจริงชิงค่าเทอม
ชิงค่าเทอม